รวยไม่รู้เรื่องเหรียญห้าบาทพระเศียรเล็กของในหลวงรัชกาลที่เก้าแบบนี้ ใครมีผมยินดีรับซื้อไม่อั้นนะครับ ก่อนเข้าไปรับชมรับฟังเนื้อหาในคลิป อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Super Coin Channel ของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่อง Super Coin Channel ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมจะมารับซื้อเหรียญห้าบาทนะครับ ของในหลวงรัชกาลที่เก้าในแบบพระเศียรเล็กแบบนี้นะครับ แน่นอนว่านะครับเหรียญนะครับที่นำออกมาใช้นะครับในสมัยของในหลวงรัชกาลที่เก้าในรูปแบบของเหรียญห้าบาทเนี่ยนะครับ ก็นะครับชานะครับนับตั้งแต่ต้นนะครับต้นปีที่ใช้ก็คือเราใช้นะครับเหรียญห้าบาทที่เป็นนะครับลักษณะเก้าเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ ซึ่งเป็นปีแรกนะครับที่มีการใช้เหรียญห้าบาทในลักษณะดังกล่าว รูปแบบก็คือจะเป็นนะครับพระเศียรเล็กนะครับผมอ่ะนี่นะครับแบบนี้คือพระเศียรเล็กนะครับผมแบบนี้เนี่ยนะครับเราจะไปสิ้นสุดนะครับในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเนี่ยนะครับ ซึ่งนักสะสมเนี่ยนะครับก็มีการพยายามที่จะเล่นหาและก็สะสมเหรียญนะครับห้าบาทในลักษณะดังกล่าวอยู่ด้วยกันอยู่นะครับสองปีพศนั่นก็คือหนึ่งนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบและนะครับปีที่สองก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกในคลิปนี้นะครับผมจะมารับซื้อเหรียญห้าบาทนะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้ารูปแบบพระเศียรเล็กในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกแบบนี้นะครับ นี่ครับวิธีสังเกตนะครับเรานะครับแค่เอาเหรียญนะครับขึ้นมาดูทางนะครับด้านวัดนะครับพระอุโบสถนะครับวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามที่นะครับเป็นเลขพศนะครับที่เป็นพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกแบบนี้ใครมีเนี่ยนะครับปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกผมยินดีรับซื้อนะครับเหรียญหนึ่งนะครับตอนนี้ก็สองร้อยห้าสิบบาทนะครับถึงราคานะครับสี่ร้อยบาทกันเลยทีเดียวถ้าใครมีเนี่ยนะครับสองพันห้าร้อยสี่สิบหกแบบนี้นะครับก็สามารถแอดไลน์นะครับเดี๋ยวผมขึ้น คิว อาร์ Code นะครับไว้ทางด้านขวามือของคลิปนะครับ เอฟ ซี ก็เอาโทรศัพท์มือถือสแกนแล้วก็นะครับส่งรูปส่งวิดีโอหรืออะไรนะครับมาเพื่อประเมินราคากับทางช่อง Super Coin Channel ของผมในโอกาสถัดไปคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันในโอกาสถัดไปสวัสดีครับ